คอนเฟิร์มแล้วสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus 8T จะให้กล้องหน้าแบบใหม่เป็นเลนส์ ULTRA WIDE คอนเฟิร์มแล้วสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus 8T จะให้กล้องหน้าแบบใหม่เป็นเลนส์ ULTRA WIDE เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus แปด และ OnePlus แปด Pro ได้ให้กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ที่เป็นเลนส์มาตรฐานนั่นเองครับ และล่าสุดครับก็มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่าง OnePlus แปด ที จะเปลี่ยนมาใช้เลนส์แบบใหม่ นั่นก็คือเลนส์ ULTRA WIDE ครับ ซึ่งข้อมูลที่ว่านี้มาจากทีเซอร์ที่ทาง OnePlus แชร์บน Twitter ที่คอนเฟิร์มว่า OnePlus แปด ที จะให้กล้องหน้าเป็นแบบ ULTRA WIDE ซึ่งน่าจะเป็นการอัปเกรดจากสมาร์ทโฟนรุ่น Nord ที่เป็นกล้องหน้าคู่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านกับ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus แปด ที จะเปิดตัวในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เราคงต้องรอดูกันต่อละครับว่าจะมีสเปคตรงกับข้อมูลที่เผยมานี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ